พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือรศหนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อสยามกับฝรั่งเศสเกิดข้อพิพาทกันเรื่องดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง การสู้รบในครั้งนั้นทำให้ทหารและประชาชนบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจึงเป็นที่มาของพระราชดำริในการตั้งสภาอุณาโลมแดง ซึ่งปัจจุบันคือสภากาชาดไทย
สภากาชาดไทยตอนตอนแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นอาสาสมัคร อย่างเต็มที่อาสาสมัครเหล่านั้นเนี่ยก็คือ ท่านกุลสตรี ในสมัยนั้นนะครับ ภายใต้การนำขององค์สภานายิกาคือสมเด็จพระพันปีแล้วก็องค์สภาชนนีคือสมเด็จพระพันวษาก็ได้ทรงเริ่มต้นวางระบบของสภากาชาดไทยที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ในยุคเริ่มต้นนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญมีสองรายการด้วยกันก็คือการสถาปนาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วเสร็จแล้วก็มีการตั้งวิทยาลัยพยาบาลของสภากาชาดไทย
เมื่อสมัยร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยการแพทย์การพยาบาลหรือการผดุงครรภ์ในบ้านเรานะยังใช้วิธีโบราณนะคะ สตรีที่ตั้งครรภ์จะคลอดโดยหมอตำแยนะคะแล้วก็จะมีวิธีการที่เรารู้จักกันว่าต้องอยู่ไฟหลังคลอดซึ่งผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าทั้งแม่และลูกเนี่ยตายเยอะมากจนกระทั่งสมเด็จพระพันปีท่านได้คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ถึงได้เกิดการผดุงครรภ์สมัยใหม่ขึ้น เราชื่นชมพระองค์ท่านมากที่พระองค์ท่านเนี่ยอยากปรับปรุงให้เป็นการผดุงครรภ์สมัยใหม่พระองค์ก็ทรงเชิญชวนให้สตรีตั้งครรภ์มาปฏิบัติตามพระองค์แต่สมัยนั้นคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อพระองค์ท่านก็ทดลองด้วยพระองค์เองเคยอยู่อย่างโบราณซึ่งเป็นความเชื่อมานานแต่อยู่ดีๆเนี่ยยอมเอาตัวเองเป็นมันเป็นทดลองนะคะเราคิดได้เป็นเราเราจะยอมไหม ต้องบอกว่าพระองค์ท่านมุ่งมั่นเสียสละเพื่อพัฒนาประชาชนคนไทยอย่างแท้จริง พระองค์ท่านเอาพระองค์ท่านเองเลยเป็นตัวอย่างเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าแม้แต่พระองค์เองเนี่ยทรงเราทำแล้วมีผลดีแล้วเพราะฉะนั้นประชาชนก็น่าจะได้ลองเปลี่ยนวิธีการ
ด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชน พระราชกรณียกิจนานับประการ ล้วนแล้วแต่เป็นรากฐานสำคัญต่อการพัฒนาระบบการแพทย์พยาบาลและสาธารณสุขของประเทศมาจนถึงทุกวันนี้